สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ในปี 2009 อังกฤษเริ่มวาดเส้นประวัติศาสตร์หนึ่งเส้น เส้นที่เปลี่ยนวิธีที่สังคมมองการสูบบุหรี่ไปตลอดกาล แนวคิด Smoke-Free Generation เกิดขึ้น ใครเกิดตั้งแต่ 1 มกราคม 2009 เป็นต้นไป จะไม่มีสิทธิ์ซื้อบุหรี่ตลอดชีวิต สำหรับคนรุ่นก่อน บุหรี่อาจยังเป็นทางเลือก แต่สำหรับคนรุ่นใหม่ มันกลายเป็นวัตถุต้องห้าม กฎหมายนี้ไม่ได้เป็นการยืดหรือบังคับอย่างเผด็จการ แต่เป็นการวางโครงสร้างสังคมให้คนรุ่นใหม่ ปลอดภัยจากการเสพติดนิโคตินตั้งแต่แรก เพราะไม่มีเด็กคนไหนเริ่มสูบบุหรี่ด้วยความตั้งใจจะป่วยเป็นมะเร็งในอนาคต พวกเขาเพียงทดลอง และบางครั้งติดกับดักนิโคตินโดยไม่รู้ตัว โดยกลไกสำคัญของ Smoke-Free Generation มีหลายอย่าง เริ่มจากการเพิ่มอายุขั้นต่ำของผู้ซื้อบุหรี่ขึ้นทุกปี ซึ่งในปีนี้คืออายุ 18 ปี โดยปีหน้าจะเป็น 19 ปี และต่อไปอีกหลายสิบปี เพื่อให้ผู้ที่เกิดหลัง 2009 ไม่สามารถซื้อบุหรี่ได้ตลอดชีวิต นอกจากนี้ยังมีการแบนบุหรี่ไฟฟ้าใช้แล้วทิ้ง ซึ่งเคยเป็นช่องทางง่ายสำหรับเด็กหน้าใหม่ และการบังคับให้บรรจุภัณฑ์เรียบ ไม่มีแรงดึงดูดทางสายตา ไม่ดูเท่หรือคูลเพื่อลดแรงจูงใจให้ทดลอง แนวคิดนี้เคยเกิดขึ้นที่นิวซีแลนด์ปี 2022 แต่รัฐบาลชุดใหม่ยกเลิกก่อนเริ่มบังคับใช้ เพื่อให้เก็บภาษีบุหรี่มาใช้ในนโยบายอื่น อังกฤษกลับมาสานต่อ แม้มีการเปลี่ยนรัฐบาลหลายครั้ง แต่ได้รับการสนับสนุนแบบสองฝ่าย ตัวเลขโหวตในวาระสำคัญถึง 415 ต่อ 47 เสียง การผ่านกฎหมายจึงกลายเป็นความเห็นชอบที่ชัดเจนและยากจะโต้แย้ง กำหนดการสำคัญคือ เริ่มแบนบุหรี่ไฟฟ้าใช้แล้วทิ้งในปี 2025 และเริ่มบังคับใช้ Smoke-Free Generation อย่างเป็นทางการในวันที่ 1 มกราคม 2027 ขณะที่สถิติสะท้อนความจำเป็นในการตัดสินใจนี้ ในอังกฤษมีผู้เสียชีวิตกว่า 77,000 คนต่อปีจากบุหรี่ โดยส่วนใหญ่เป็นโรคที่ป้องกันได้ เช่นมะเร็งปอด โรคหัวใจ และถุงลมโป่งพอง ระบบสาธารณสุขต้องรับภาระทั้งงบประมาณ และแรงงานจำนวนมาก การออกกฎหมายตั้งแต่วันนี้จึงเป็นการยอมเจ็บปวดในระยะสั้น เพื่อให้ได้ผลประโยชน์ต่อสังคมในระยะยาว เมื่อเปรียบเทียบกับไทย พบความแตกต่างชัดเจน กฎหมายไทยกำหนดอายุขั้นต่ำ 20 ปีสำหรับการซื้อบุหรี่ และแบนบุหรี่ไฟฟ้าทุกรูปแบบ แต่ยังไม่มีแนวคิด moving age limit ที่เลื่อนเกณฑ์ตามปีเพื่อปิดโอกาสของคนรุ่นใหม่ อย่างไรก็ตามสัดส่วนวัยรุ่นที่สูบบุหรี่ยังสูงอยู่ที่ประมาณ 12% ของอายุ 15-19 ปี ขณะที่ประเทศอังกฤษอยู่ที่ประมาณ 7-8% ของวัยเดียวกัน โมเดลอังกฤษเน้นการสร้างทางเลือกเริ่มต้นของสังคมใหม่ คือเด็กหลายคนไม่เคยเข้าถึงบุหรี่เลย ในขณะที่ประเทศไทยยังพึ่งพาเพียงการจำกัดอายุและบรรจุภัณฑ์ อีกทั้งความก้าวหน้าของอังกฤษในครั้งนี้ ยังเป็นตัวอย่างให้ไทยและประเทศอื่น ๆ ได้เรียนรู้ว่า การออกแบบนโยบายเชิงป้องกันตั้งแต่ต้นทาง สามารถสร้างสังคมปลอดบุหรี่ในอนาคตได้จริง และอาจช่วยลดภาระด้านสุขภาพ และเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนในระยะยาวอีกด้วย